สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในช่วงบ่ายสองโมงนะครับ ของวันที่ สามสิบ นะครับ ในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้จะมาขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับ ให้ไปตำลาววันนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเอาเด้อครับได้ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เพราะว่าแอดมินก็บ่ได้มาขอปู่ประมาณ เกือบสองอาทิตย์นะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานก็ว่าได้มาขอปู่ว่าเกือบสองอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ขอเด้อปู่เด้อในวันศุกร์นะครับก็ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับ อ่ะวันนี้ก็ได้นำมะม่วงสวนนะครับ มาถวายให้กับทางปู่นะครับ มารับเอาเด้อปู่เด้อมะม่วงอยู่สวนนะครับ ให้ปู่เขียนใส่ธูปให้คือเก่านะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ กับ ตัวเลขของปู่องค์ดำนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหรือว่าก่อนหน้านี้นะครับ ในตอนแรกของมือนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ เดี๋ยวให้ปู่เขียนใส่ธูปให้นะครับ รอติดตามด้วยกันนะครับ ว่าปู่เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สำหรับตัวเลขของนางพญานะครับ ของนางพญานะครับเป็นเขียนให้ชัดเจนนะครับ แปดหนึ่งเจ็ดนะครับกับพิจารณาด้วยครับเดี๋ยวสำหรับตัวเลขนางพญานะครับ เพราะว่างวดงวดวันพุธนะครับ นางพญาเป็นให้นะครับ สามศูนย์หกนะครับ ผู้ใดตัดวินวินสองตัวก็น่าจะโชคดีนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของนางพญานะครับ ปู่ฤาษี ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ เพราะว่าปู่องค์ดำเพิ่นก็อยู่ตรงไห้ตรงหน้านะครับ สาธุเด้อปู่เด้อให้เขียนใส่ธูปให้ไปตำเล่ามันแรกเด้อปู่เด้อ ในวันศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมนะครับอ่ะส่งส่งถ่ายเดือน เดือนนี้เด้อปู่เด้อส่งถ่ายเดือนพฤษภาคมนะครับ ใส่บักม่วงสุกนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ตัวเลขของนางพญานะครับ นางพญาเพิ่นก็เขียนให้ชัดเจนนะครับ นางพญาปู่ฤาษีปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ เพิ่นเขียนให้ชัดเจนสามตัวนะครับแปดหนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับตำราววันนี้นะครับ สาธุนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ปู่องค์ดำเพิ่นจะเขียนให้ตรงกันบอนะครับ กับนางพญานะครับ ปู่ฤาษีปู่ย่าท่าเสด็จนะครับเดี๋ยวมาล่อลุ่นกันนะครับ เอาชัดๆเด้อปูเด้อขอให้แตกสามตัว ตำเล่ามาแรงเด้อปูเด้อ ว่าจะตรงกับนางพญาหรือเปล่านะครับ แต่นางพญาเพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับเอาสมุดปากกามาจดไว้ด้วยครับเด้อเพิ่นเขียนให้นะครับแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตำลาววันนี้นะครับ ตัวแรกปูเพิ่นเขียนให้นะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ กับตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ลูกหลานจะได้ซื้อน้ำดื่มซื้อผลไม้มาเปลี่ยนให้เก่ายางให้ปู่เด้อ ตัวแรกนะครับปู่เขียนให้นะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมา คอยดูนะครับตัวที่สองและตัวที่สามนะครับปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ อ่ะเขากับงอกนะครับ เขาหน้าปีนะครับเพราะมันหน้าปัง วานเขาหน้าปี หน้าให้นี่บ่เคยขาดน้ำนะครับจะมีน้ำตลอดนะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อตำลาวเย็นนี้นะครับสองทุ่มกว่าๆมาล่อลุ้นกันนะครับ ว่าตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำเพิ่นจะให้โชคหรือไม่ให้โชคนะครับเย็นนี้นะครับ แต่ปู่เขียนให้ชัดเจนนะครับตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับ ยาสงาก็บ่ได้ไปด้วยครับได้เพราะว่าฝนตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกตลอดนะครับก็เลยบ่ได้ไปหายานะครับเพราะว่าต้องเดินทางไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โลนะครับ ไปกลับเกือบสองร้อยโลนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับผู้ใดท่องคาถาของปู่องค์ดำใดนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภลาภไปด้วยกันนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับพร้อมด้วยคาถานะครับกายวาจาจิตตังอหังวันทานะครับสาธุสาธุนะครับ ตัวที่สองนะครับ ปู่เขียนให้แล้วนะครับ ขอให้แตกสามตัวเด้อปู่เด้อ นางพญาเขียนให้แปดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดนะครับปู่องค์ดำเขียนให้ หนึ่ง หนึ่งอะไรเนาะเดี๋ยวมารอดูนะครับตัวที่สองนะครับ สำหรับแนวทางของปูดวงนะครับตำลาวนะครับแอดมินก็บ่ได้เดินทางไปนะครับ เพราะว่าฝนมันตกตลอดนะครับ ฝนตกอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับแต่ช่วงนี้นะครับไม่มีฝนแอดมินก็เลยเลยมาขอพรขอโชคลาภกับปู่องค์ดำนะครับ เอาชัดๆเนี่ยปู ลูกหลานแห่งปึกแห่งหนา ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขเก้านะครับ สาธุเด้อปูเด้อหนึ่งเก้านะครับ ก็ขอให้แตกสามตัวเด้อปูเด้อ ตัวที่สองนะครับเลขเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับสาธุ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับตัวที่สามนะครับว่าปู่องค์ดำเพิ่นจะเขียนให้ตัวใด ให้ไปตำลาววันนี้เด้อปูเด้อ ในวันศุกร์นะครับในวันศุกร์ที่สามสิบ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปูเด้อ เอามือแรงเด้อปู ก็จะมีทุนต่อรัฐบาลไทยนะครับ ในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับเย็นนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับแต่ว่าตัวเลขนะครับที่ตรงกับกับนางพญาคือเลขหนึ่งนะครับ เพราะว่านางพญาเพิ่นเขียนให้แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ ปู่องค์ดำเพิ่นเขียนให้หนึ่งเก้านะครับ ฝนอย่าเพิ่งมาเด้อฝน ตัวที่สามปูกำลังจะเขียนให้นะครับ เอาชัดๆด้วยปูเดอร์ตัวที่สามนะครับ สาธุเด้อปูเด้อ อ่ะปูเขียนให้ชัดเจนนะครับตัวที่สามนะครับ เป็นเลขหกนะครับ เป็นเลขหกนะครับ หนึ่งเก้าหก หกเก้าหนึ่งนะครับ กายอย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งและเก้าหกหกเก้านะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเอาเด้อครับเด้อผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับเย็นนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ตำลาวกับปู่องค์ดำนะครับ สาธุเด้อปูเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตำลาวกับปู่องค์ดำนะครับ ปูผู้เขียนให้นะครับ หนึ่งเก้าหก หกเก้าหนึ่งนะครับสาธุสาธุนะครับ